ถึงแล้วเมืองทองธานีเมืองทองธานีศิลปาชีพประทีปไทยห2ห1ห2ห3ศิลปาชีพประทีปไทย ผ้าทอไทยสายใยแห่งเมตตาสร้างอาชีพปวงประชาอย่างยั่งยืน 12 สิงหาถึง 20 สิงหา 66 ณ อาคาร Challenger 1 2 3 Impact เมืองทองธานี ถึงแล้ว Challenger 1 เดินเข้าไปได้เลยเดินเข้าไปได้เลย เข้ามาก็เจอโซนผ้าไหม นี่ผ้าไหมอยู่ทางนี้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  ซอยเอ็มซอยเอ็ม ซอยเอ็มสุรินทร์จันทบุรี ไม่สุรินทร์ผ้าไหมสุรินทร์ พลอยจันทบุรี ผ้าไหมลำพูนสวยมาก ผ้าไหมลำพูน อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ตผ้าภูเก็ต ส่วนตรงนี้สุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานี กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าส่วนตรงนี้เป็นของร้อยเอ็ด ซุ้มนี้ซุ้มนี้สกลนครสกลนคร เดินตรงไปเรื่อยๆเป็นโซนอาหารโซนอาหารโซนอาหารเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะคะไปดูผ้าก่อน โซนอาหารนู่นยาวไปนู่นเลย บุรีรัมย์บุรีรัมย์ บุรีรัมย์บุรีรัมย์ นี่สินค้าหลากหลาย นี่รูปหล่อ3คน แม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอน ตรงนี้มหาสารคามมหาสารคาม
มีเสียงคุณเล็กภูมิใจข้าวไก่เชียงใหม่ก็มีนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะโซนนี้โซนนี้ยโสธร ยโสธร เชียงใหม่เชียงใหม่ เชียงใหม่สวยงามมาก แกะสลัก เชียงใหม่ ตรงนี้เขาขายอะไรกันเราต้องไปดู สินค้าเยอะมากๆสินค้าเยอะมากๆ
โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้าขอบคุณค่ะ โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้ากระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้าขอบคุณค่ะ โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้าขอบคุณ
วันนี้คนเยอะมาก ชมวิวชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้คลึกครื้น มีผู้คนมาช้อปปิ้งเยอะมากๆดีใจประเทศไทยเรามีทุกอย่าง โซนนี้ขายดีขายดี
โปรดระมัดระวังสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้าขอบคุณค่ะ โปรดระมัดระวังกระเป๋า
พัทลุงร้านพัทลุงกุ้งหวานพัทลุง นี่แกงไตปลาแห้งแกงไตปลาแห้งพัทลุง เครื่องแกงต่างๆมีไล่แกงนะจากจังหวัดพัทลุงพัทลุง ซอยนี้เป็นของพัทลุง ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นของจังหวัดพังงา สินค้าคล้ายๆกันเครื่องแกงกุ้งแห้ง สงขลาสงขลาสงขลาอันนี้เครื่องแกงกำแพงเพชรนะ กำแพงเพชรที่ขนมของกินเล่นของสงขลาสงขลา กุ้งแห้งกุ้งว่านสตูลสตูลค่ะ ระนองปลาแห้งปลาเค็มปลาอินทรีหอมระนองระนองตายแล้วเราไปเหนือกันต่อเชียงใหม่เชียงใหม่กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง3รส200 3รส100มีหลายแบบหลายขนาดเชียงใหม่เชียงใหม่น้ำผึ้งน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเชียงใหม่ เชียงรายเชียงรายน้ำผึ้งเกสรลิ้นจี่ น้ำผึ้งโซนนี้น้ำผึ้งน้ำผึ้งนครสวรรค์4 3ขวด400นครสวรรค์ข้าวเพื่อสุขภาพ พะเยาพะเยาข้าวรจนา ซอยสุดท้ายซอยสุดท้ายคลึกครื้นคลึกครื้น เราเดินมาโซนไม้แกะสลัก เฟอร์นิเจอร์ มาเยอะมาเยอะมอมาคึกคักมอมาคึกคัก
นะครับเข้าสู่งาน
เวทีกลางเวทีกลาง
ศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีผ้าทอไทยสายใยแห่งพระเมตตาสร้างอาชีพปวงประชาอย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะซึ่งงานนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะคะกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยค่ะที่ได้จัดงานดีๆแบบนี้ให้กับพี่น้องปวงชนชาวไทยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะได้เลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ OTOP ระดับ 3-5 ดาวค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็เป็นสินค้าที่มีการคัดสรรบูธทั่วไทยนะครับให้ทุกท่านได้ช็อปกันอย่างอาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีด้วยนะครับ
ค่ะแต่สำหรับท่านไหนนะคะที่บอกว่าวันแอปพลิเคชัน Shopee ค่ะให้ท่านไหนนะคะที่เป็นแฟนคลับ
โซนนี้เป็นของกระทรวงพาณิชย์
Shopee อยู่แล้วนะอย่าลืมค่ะที่จะไปกดโค้ดนะคะเพื่อ
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ของการจัดงานครับคุณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับร้านโกซิลอยู่ในโซนของววนะ
แพร่แพร่ผ้าทอ ตีน จก ส่วนตรงนี้เป็นของจังหวัดน่าน สวยมาก ตรงนี้เป็นของจังหวัดกาฬสินธุ์ ทั้งซอยนี้เลย กาฬสินธุ์ ส่วนตรงนี้เป็นของจังหวัดอุทัยธานี อุทัยธานี กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์สวยมาก ส่วนตรงนี้เป็นของจังหวัดบุรีรัมย์ นงเยาผ้าไหม นงเยาไหมไทยอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ซอยนี้เป็นของบุรีรัมย์ ส่วนตรงนี้เป็นของจังหวัดนครราชสีมาสอการช่างผ้าไหมบายคุณนิ่ม ซอยนี้เป็นของนครราชสีมา นครราชสีมา ตรงนี้ก็เป็นของบุรีรัมย์ นี้เป็นของจังหวัดมหาสารคาม ผ้าไหมไทย มหาสารคาม ตรงนี้เป็นของจังหวัดสุรินทร์กมลพันธ์ไหมไทย ตรงนี้เป็นของหนองบัวลำพู โซนจิวเวลรี่โซนจิวเวลรี่ตรงนี้เป็นของจังหวัดตาก จิวเวลรี่ตรงนี้เป็นของจังหวัดตาก ตรงนี้เป็นของจังหวัดสุรินทร์เครื่องประดับทองเหลือง สวยมาก ซอยนี้ทั้งซอยเป็นของจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษ ตรงนี้จิวเวลรี่ตรงนี้เป็นของจังหวัดจันทบุรี ตรงนี้ก็เป็นของจังหวัดจันทบุรีเช่นกัน ซอยนี้ทั้งซอย ซอยนี้เป็นของจังหวัดจันทบุรี MM โซนนี้ก็จะเป็นโซน จิวเวลรี่ มีทั้งมุกทั้งเครื่องเงินทั้งหยกทั้งพลอย ซอย NN NN มุกกะบี ซอยของจังหวัดตราด ส่วนตรงนี้ก็เป็นของจังหวัดตราดเช่นกัน มีแหวนสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีพลอยที่พร้อมจะไปทำจิวเวลรี่ จิวเวลรี่เยอะมาก ขอเชิญเพื่อนๆมาเดินชมกันนะคะ ตรงนี้เป็นของจังหวัดนครศรีธรรมราช กลุ่มลายไทยเครื่องถมนคร มาเดินมาชมมาแลกกันได้นะคะ เครื่องถมนคร เครื่องเงิน มีหลายอย่างหลายแบบให้เลือก ส่วนตรงนี้ก็เป็นของนครศรีธรรมราชเช่นกัน ตรงนี้เป็นมุกของจังหวัดพังงา ไข่มุกแท้อันดามัน พังงา จริงอูโอ้พี่ก็บอกว่าไลฟ์สดด้วยไลฟ์สดไลฟ์สด มีทุกแบบ โซนนี้ PP เป็นของ ภาคใต้ พังงาสตูล ภูเก็ตไม่มีเนาะ ยาวเลย โอ้ภูเก็ตก็มีภูเก็ตด้วย ยังเดินไม่ถึงภูเก็ต เชิญเพื่อนๆมาแวะชมกันได้นะคะ มุกแท้มุกแท้ ตรงนี้เป็นของจังหวัดพังงา พังงาถนอมศักดิ์ไข่มุกอันดามัน ขอบคุณค่ะ ตรงนี้เป็นของจังหวัดเชียงใหม่ผ้าไทย ตรงนี้เป็นของจังหวัดแพร่ ตรงนี้เป็นของจังหวัดเลย กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ของจังหวัดระนอง กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ส่วนตรงนี้เป็นของสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย
เห็นด้วยเห็นด้วย เห็นด้วยเห็นด้วย
ตรงนี้เป็นของจังหวัดกาฬสินธุ์ชุดเด็กชุดเด็กชุดเด็กน่ารัก เสื้อผู้ใหญ่ก็มีค่ะ ตรงนี้เป็นน้ำข้าวโพดนะคะ ขอบคุณค่ะ กาแฟชุมพรตรงนี้เป็นของจังหวัดชุมพร มีไวน์ด้วยตรงนี้น้ำมะเมาของจังหวัดสกลนคร เดี๋ยวไปชิมดู หลังจากการชิมไปแล้ว มีอาการมะเมานิดหน่อย น้ำสมุนไพรไทย ไวน์ไทย ทับทิมสยามทับทิมสยาม ขอบคุณค่ะ ปัตตานีข้าวเกรียบปัตตานีของดีปัตตานีข้าวเกรียบปลา3ถุง100ส่วนตรงนี้ก็เป็นของปัตตานี ปลากระตักกรอบ3รสปลาเกล็ดขาว3รสหอยลายกรอบปลาทรายทุบปลากระพงทุบรสเผ็ด โซนอาหารโซนอาหารโซนอาหารก็ปิดท้ายรายการ ตรงนี้เป็นของจังหวัดยะลา มะม่วงกวน อินทผลัม กล้วยหินฉาบกล้วยหินฉาบตรงนี้เป็นของจังหวัดยะลา น้ำส้มควายน้ำส้มควายของจังหวัดภูเก็ต วิตามินซีสูงเป็นพืชพื้นบ้านของจังหวัดภูเก็ต สมุนไพรเห็ดหอมมะตูมพุทราจีน ผักหวานอันนี้อะไรอัญชัน บริเวณตรงนี้เป็นศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีทุเรียนกวนด้วยเมื่อกี้ซื้อไปแล้วมะม่วงหิมพานต์จัมโบ้300 500จากภาคใต้ ตรงนี้เป็นของจังหวัดสระแก้ว โซนภาคใต้ มีสละอินโดด้วยโทษโทษโทษ สละอินโด ซุ้มนี้เป็นของสุโขทัย นี่เลยสวยงามมากๆ ตรงนี้ก็เป็นของสุโขทัยเช่นกัน ซอยนี้เป็นของสุโขทัยทั้งซอย เบอร์38ซอย38ซุ้มนี้เป็นของนครราชสีมา ซอยนี้ก็คือผ้าไหมนครราชสีมา และก็บุรีรัมย์ ซุ้มนี้ของเป็นของจังหวัดสุโขทัย สุโขทัยสุโขทัย พึ่งพา ร้านพึ่งพา พะเยาพะเยาบทบาทสตรี โรตีสายไหม กระท้อนปุยฝ้าย กระท้อนทรงเครื่องน่ากินมากกิโลละ120 150ขนมหวาน กล่องละ40 3กล่อง100ทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนุน ข้าวแช่ข้าวแช่
วันนั้นซื้อสั่งซื้อ
ข้าวคลุกกะปิข้าวคลุกกะปิ โรตี โรตี ข้าวเกรียบเมืองตรังโอ้ คนซื้อเยอะเลยร้านนี้ ซุ้มนี้เป็นของจังหวัดเชียงราย สับปะรดสับปะรดภูเล พระผู้ลู่ สวรสสวรสหวาน มะขามป้อม มะขามป้อมสด มะขามป้อมแช่อิ่ม มะม่วงหาวมะนาวโห สมออาโควาโดอาโควาโลปั่น ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ นี่ไปดูใกล้ๆเลย ศรีสะเกษ ส้มโอชัยนาทส้มโอชัยนาท จ้า ของฝากจากบึงกาฬข้าวตังกรอบๆอ๋อข้าวแตน
ข้าวแต๋นค่ะ
ข้าวแตนจ้าข้าวแตนพูดผิด ตาหวยตาหวยคุสลัด ไก่กะทิไก่กะทิ ไม้ละ75 บาท ข้าวแกงเมืองลุง พัทลุงนี่อาหารใต้อร่อยรสแซ่บ มีน้ำพริกด้วยแกงส้มไข่พะโล้ไตปลา ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา ขอบคุณค่ะปลากิมไข่เต่าขนมชั้นขนมหม้อแก
ลองซื้อไปด้วยว่าเผื่อมันไม่อร่อย
ง กุ้งปลอดสารคุณภาพส่งออกตัวใหญ่มาก มีปูด้วยปูไข่แน่นๆ ปูไข่ปูไข่ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมู น้ำจิ้มแซ่บๆ นี่มีทั้งแบบแบนๆ แบบกลมๆ ทำกันสดๆเลยแวะมาได้นะคะลูกชิ้นหมูน้ำจิ้มแซ่บ กระยาสาก
ว่าเอ๊ะ มันไม่ตึมันส่วนกันแน่เอาตัวลงไปแล้วอ่ะ
ปิดท้ายรายการด้วยทุเรียนกวนทุเรียนทอด ชา ชากัญชา ระยอง ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่รับชมและกดติดตามกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า
เจอ
และนี่ก็คือจากเมืองทองธานี 2 สิงหาถึง
10
20 สิงหาคม 2566 Challenger 1 2 3 ไปเที่ยวกันนะคะ
6
สินค้ามีหลากหลาย